จุดจบสายซิ่งทางหลวง เมื่อมีการใช้ AI ตรวจจับความเร็ว เพื่อป้องกันการเบรกหรือชะลอรถหน้ากล้อง
แกไม่รอดแน่
EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตเทคโนโลยีการจราจรของประเทศไทยอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยีการตรวจจับความเร็ว ที่ตอนนี้เตรียมใช้ AI เข้ามาช่วยตรวจจับความเร็วและกวดขันวินัยจราจรเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดจบสายเบรกหน้ากล้อง เพราะจะมีการใช้ระบบ Average Speed Enforcement เป็นการจับความเร็วเฉลี่ยตลอดเส้นทาง โดยความแตกต่างจากการจับความเร็วรูปแบบเดิมนะครับ จะเป็นการติดตั้งกล้องที่มีระยะห่างกัน และมีการใช้ AI คำนวณรถที่ผ่านหน้ากล้องจุด A แล่นไปจนถึงกล้องที่จุด B แล้วนำระยะทางบวกกับเวลาที่รถแล่นผ่านกล้อง 2 จุดนี้นะครับ มาคำนวณหาความเร็วเฉลี่ย อย่างสมมุติว่ากล้อง 2 ตัวห่างกันในระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร หรือ 10 กิโลเมตร ถ้าหากถึงปลายทางเร็วกว่ากำหนด ก็อาจจะประเมินได้ว่ารถยนต์คันนั้นเร็วเกินกฎหมายควบคุม ต่างจากเดิมนะครับที่ระบบกล้องแต่ละจุดไม่ได้ซิงก์กัน และเป็นการวัดความเร็วเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็เมื่อเจอกล้องเนี่ยสามารถแตะเบรกผ่อนตั้งแต่แรก เพื่อไม่ให้ความเร็วเกินที่กำหนดก็เป็นได้
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
และนอกจากมีการใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ในการตรวจจับความเร็วแล้วนะครับ ยังมีการปรับเพิ่มโทษใหม่ที่เราจะต้องจ่ายหนักกว่าเดิมหากทำผิดกฎ โดยเพดานสูงสุดนะครับ สูงถึง 4,000 บาท และตัดแต้ม 1 แต้ม เมื่อเราโดนตัดแต้มครบ 12 แต้มนะครับ เราก็จะโดนพักใบขับขี่ 90 วัน โดยจะมีการเริ่มใช้ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เป็นต้นไปหนึ่งประเด็นที่ทางเราสงสัยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ AI ช่วยคำนวณ ในแต่ละสภาพจราจรที่แตกต่างกัน ซึ่งบางช่วงก็รถเยอะนะครับทำให้รถเคลื่อนตัวช้า แต่บางช่วงก็รถโล่งทำให้รถเคลื่อนตัวไว ในส่วนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีการปรับรูปแบบของ AI ที่คำนึงถึงจุดนี้หรือเปล่า หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.